เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้พบกับคณะนางงามจักรวาลที่มาขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาล ในการเป็นเจ้าภาพจัดการประกวดนางงามจักรวาลในปีหน้า ที่ตึกบัญชาการ1ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ทั้งนี้เมื่อนายกและคณะนางงามลงมาหน้าตึกบัญชาการ นายกรัฐมนตรีได้พูดแซวผู้สื่อข่าวว่า ถ้าใครคิดว่าสวยกว่าก็ให้ลุกขึ้นมายืนคู่เลย ผู้สื่อข่าวตอบว่าสู้ไม่ได้พลเอกประยุทธ์จึงเอามือทาบอก พร้อมบอกว่างามน้ำใจใช่ใบหน้า ก่อนที่จะมอบดอกพุดซ้อนที่เด็ดออกมาจากข้างตึกไทยคู่ฟ้ามามอบให้นางงาม พร้อมถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ได้แซวนายกว่า ยืนตัวแข็ง ยิ้มเกรงๆนายกจึงพูดติดตลกเบาๆ คล้ายกับคำว่า ยุ่งกับชีวิตกูจริง จากนั้นนายกได้ให้สัญญาณ I love you พร้อมพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า Valentine for all of you และ Hello Thailand Hello Universe ก่อนชักชวนให้นางงามเดินเยี่ยมชมความงามของทำเนียบรัฐบาล ซึ่งระหว่างการเดินนั้น นายกบอกว่า เรื่องของงบประมาณกระทรวงวัฒนธรรมจะไปพิจารณา ส่วนประโยชน์จากการจัดการประกวด จะทำให้คนมาเที่ยว มาดูนางงามมาพักโรงแรม ร้านอาหารเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย